สวัสดีครับอ่านี่ก็สินค้าเติมสต็อกครั้งยิ่งใหญ่เหมือนเดิม <laughs> ก็มีนี่เข้ามานะครับไม่มีอะไรฮะก็จะเป็นรุ่นอาร์มี่นะครับรุ่นนี้ อาร์ ยี่สิบแปดเนาะเป็นเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นกล่องใหม่แบบไม่ใช่กล่องสีเหลืองนะฮะรุ่นนี้ครับยี่สิบแปดก็ นะครับมีคู่มือให้เนาะกับปืนก็อย่างนี้เดี๋ยวเราก็โชว์นะฮะอันนี้ก็พร้อมเล่นนะครับยังไงจะประกาศทีนะฮะอ่าเป็นคิมเบอร์นะครับผม อาร์ ยี่สิบแปด สวยงามนะฮะ magazine ก็อยู่ในนี้ ครับ magazine นี่ก็น่าจะใส่ยาง O-ring มาให้แล้วนะฮะปกติจะไม่มีให้ในโรงงานนะครับก็เลยทำให้รั่วซึมได้นี่ใส่มาน่าจะดี ครับบริษัทใส่ให้เรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะอันนี้ก็ก็ สิบเจ็ดอ่า Gen สามก็ไม่เคยสั่งมาเนาะไม่ค่อยได้สั่งมาวีนะฮะแต่งานสุดยอดฮะราคาจะสูงหน่อยแต่แต่ผมว่าคุณภาพดีเหมือน ก๊อก สิบแปด ซี เลย <laughs> Gen สามเนี่ย ก็มาเดี๋ยวเราก็จะทำการ ทดสอบอีกทีเนาะโชว์อีกทีนะฮะ โอเคนะครับเติมสต็อกเข้ามาเรื่อยๆ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นคานเหวี่ยงนะครับผมคานเหวี่ยงก็ เข้ามาแล้วครับเนาะเติมสต็อกก็ขายได้ก็เอาเข้ามาเรื่อยๆนะ ผมขอคัตเตอร์แป๊บ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามมาได้นะครับเราพร้อมจัดส่งฮะ ตามคุณภาพเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงฮะ แถมแล้วก็จัดให้พิเศษทุกทุกรุ่นอันนี้ก็จะมีแถมให้เป็นหลอดเลยนะครับผม ลูกเหล็กก็มาเป็นหลอดนะฮะ นะครับวันนี้จะใช้ลูกเหล็กก่อนเนาะลูกเซรามิกก็หมดนะฮะมันยังไม่มา ต้องดูว่าจะนำมาเข้ามาหรือยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ได้ถามเลย โอเคนะครับเนี่ยแล้วก็จะแถมลูกเหล็กให้โอเคนะครับสนใจสินค้าร้านบีบีกันพะเยานะราคาถูกเลยครับสินค้าคุณภาพของแถมมากมายแล้วฮะพร้อมส่งฟรีนะครับส่งไวนะฮะสนใจทักที่ร้านบีบีกันได้เลยนะครับทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับ